ไปเล่นว่า เดินเล่นว่าสวัสดีจ้า วันนี้อากาศดีมาเล่นหิมะเล่นหิมะ อากาศ-8 องศา หนาวมากๆจ้าเพื่อนๆจ้า Det er koldt.
Ja, det er dejligt.
Ja, det er dejligt med lidt solskin, ikke? อ่านะ อ่ะ ก็สบายจังเลยจ้ะ มีคนเข็นเนี่ยนะ ห้ามทำตกนะจ๊ะ หนาวค่ะหนาว ต้องนั่งดีๆ เพราะว่า ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากมาย เมื่อจริงๆต้องใส่รองเท้าเหยียบ แต่ไม่เป็นไร ขาเล่นพอหายอยาก คนมาเล่นเยอะเลยจ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศว่ามันหนาวขนาดไหน เดี๋ยวนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวก่อนตรงนี้ไม่มีหิมะแล้วลากยากแล้ว เดี๋ยวก่อนนะปั๊บลึก Stop, stop, stop. หนาวมากเลยจ้ะ ดูเขาเล่นกัน นั้นไปหมดเลย น้ำก็เป็นน้ำแข็ง อันนี้เป็นหนองน้ำใหญ่มากเลยค่ะ คนพาลูกพาหลานมาเล่นดูรถจอดเต็ม เป็นเหมือน อันนี้เป็นหนองน้ำ เป็นทะเลสาบน้อยๆ ไม่ใช่น้อยก็ความกว้างใหญ่เหมือนกัน จากหมู่บ้านมา 5 กิโลเมตร วันนี้หนาวมากเลย-8 องศาหนาวมากแล้ว พอแล้วจ้ะ เดินไปหารถ กลับละ ไปอยู่หน้าเตาผิงดีกว่า บรรยากาศ คือมันหนาวจริงๆเลย ครับ จะหนาวมากๆเลย โอเค นะ โอเคนะคะ เพราะว่าแดดดีวันนี้ แดดดีเลย มาเที่ยวเล่น โอ้ย ลื่น ลื่นน้ำแข็งจ้ะ ขอโทษค่ะ กล้องอาจจะสั่นไปหน่อยนะ ต้องขออภัยด้วยจ้ะ แล้วเดินมาทางนี้ มาดูน้ำทะเลสาบ เป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งมากๆเลย นะ เอ๊ะความหนาวมันหนาว ดูเลยจ้ะ ดูความหนาว ดูหนองน้ำ หนองน้ำ จากหนองน้ำเป็นน้ำแข็ง บางคนก็มาอาบน้ำ อาบน้ำเย็น มันก็อาบได้ยังไงก็ไม่รู้ อันนี้กว้างมากเลยจ้ะ จากน้ำ ถ้าหน้าร้อนมาก็น้ำก็จะละลายเป็นน้ำธรรมดา ตกปลาได้ แต่ตอนนี้เป็นน้ำแข็ง โอเคนะคะ พอแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ